ก่อนจะเริ่มงานสานทางมะพร้าว การเลือกทางมะพร้าวจึงสำคัญอย่างมากสำหรับลุงอ๊อดชุมพรไทยประเสริฐ ครูภูมิปัญญาสานทางมะพร้าว เพราะจะต้องเลือกก้านที่ตรงสวยไม่โค้งงอลง หรือแห้งมากจนเกินไป และหากจะให้เหมาะสมสำหรับงาน ควรเป็นใบมะพร้าวพันธุ์ที่สำหรับไว้ทำน้ำตาล เนื่องจากจะมีขนาดใหญ่ ใบเรียวยาว จะสานง่ายกว่าทางมะพร้าวน้ำหอม ที่มีใบขนาดเล็กเมื่อได้ทางมะพร้าวที่ต้องการแล้วลุงอ๊อดบอกว่าจะต้องนำมาพักไว้ 2-3 วัน เพื่อให้ใบอ่อนตัวลง จะไม่หักง่ายหรือแตกเมื่อเวลานำไปสาน
ครับ ต่อไปนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญที่คุณตาบอกว่าต้องเก็บรักษาทางมะพร้าวนะฮะ
อ่า ให้มีความชุ่มชื้นครับ
ทำยังไงบ้างฮะ
เอาน้ำพรมไว้นะ
อืม อ่า
ให้มีความชุ่มชื้น
อ๋อ
นะครับ
อันนี้ใช่ไหมฮะ
มาช่วยกันวักพรม
<laughs>
พรมครับ
โอเคครับ
มันจะได้มีความชุ่มชื้นนะครับ
อืม
มันจะได้อยู่ได้นาน
อ่า โอเค
ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ ไม่ทำให้มีความชื้นทางมะพร้าว
ค่ะ
มันก็จะร้อนระอุ มันก็จะแห้งไปโดยปริยายนะครับ
อ่า อันนี้ แล้วอันนี้ทำ
แล้วเราก็ปิดคลุมนะครับ
โอเคฮะ โอเคครับ
ครับ เราก็จะปิดคลุมเขาไว้ นะให้
ต้องประมาณกี่วันครับคุณลุง
ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยเนี่ยฮะ
อืม ฮะ
อย่างเงี้ยอยู่ได้นานเลยครับ
ครับ
เสน่ห์ของการสานทางมะพร้าวคือลวดลายที่สานสลับกันไปมา โดยเริ่มจากการแบ่งทางมะพร้าวออกเป็นสองส่วน แล้วค่อยๆใช้มีดเหลาไปเรื่อยๆ จนสามารถดัดโค้งงอได้ จากนั้นนำหนังยาง3เส้นมารัดให้ปลายทั้งสองข้างจรดกันเป็นวงกลม ลุงอ๊อดบอกว่าขณะที่สานขัดไปเรื่อยๆจะต้องใช้มือจับด้านที่เป็นก้านแข็ง เพราะถ้าหากดึงด้านที่เป็นใบจะทำให้ขาดได้ง่าย งานสานจึงต้องใช้ทั้งความอดทน ใจเย็น นอกจากนี้การสานทางมะพร้าวยังช่วยเป็นการฝึกสมอง เนื่องจากเวลาการสานจะต้องใช้ทั้งความจำและคิดต่อเนื่อง คำพูดของคุณลุงที่สอนคนที่เข้ามาเรียนเสมอ นั่นคือคำว่าไม่เป็นอะไร เพราะถ้าผิดก็แค่เรียนรู้ที่จะเริ่มต้นใหม่ เหมือนการใช้ชีวิตของคนเรา
หนึ่งสอนให้เราเนี่ย ได้ อะไรนะแบบว่ามันเป็นภูมิปัญญาและให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเย็นลงเวลาผมสอนเขาผมก็จะบอกว่า มันไม่เป็นไรนะครับถ้ามันผิดนะเดี๋ยวเราทำใหม่ได้นะทางมะพร้าวเราเยอะเราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรคือเราจะบอกเขาว่าคุณไม่ต้องบางคนเนี่ยทำเฮ้ย เนี่ยมันเสียแล้วอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราบอกไม่เป็นไรครับ
การเรียนรู้ไม่มีวันหมดสิ้น เป็นสิ่งที่ลุงอ๊อดเชื่อมาโดยตลอด หากย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ได้เริ่มเรียนรู้การสานหมวกเพียงหนึ่งใบ จากวิทยากรของอุทยานพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หรืออุทยานรัชกาลที่2 เมื่อครั้งมาสอนที่วัดเพชรสมุทรวรวิหาร จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นสิ่งที่จุดประกายความคิด ให้อยากสืบสานงานสานทางมะพร้าว ซึ่งในปัจจุบันงานของลุงอ๊อดมีหลากหลายรูปทรง เช่นทรงบาท จานเปล กระจาดกลม หรือทรงมงกุฎที่นำไปใส่เป็นชุดสังฆทาน เพื่อถวายพระในวันสำคัญต่างๆ รวมถึงงานสานรูปสัตว์ต่างๆ สำหรับปูพื้นฐานให้กับนักเรียนในชุมชน หวังให้หันมาสนใจงานสานทางมะพร้าวในบ้านเกิดของตนเองมากขึ้น
เรามาให้ความรู้เขานะครับเป็นภูมิปัญญาที่ว่าเด็กรุ่นหลังเนี่ยได้เอาไปแล้วผมไปสอนตามโรงเรียนนะก็สอนให้ฟรีนะผมไม่ได้นั่นนะไปสอนตามโรงเรียนนะ ผมไป ขอเชิญคุณลุงไปหน่อยเราก็ไปให้มันเป็นภูมิปัญญาไงแล้วเด็กรุ่นหลังเนี่ย แต่เราไปสอนเด็กก็จะสอนให้เด็กทำปลาตะเพียนทำนกทำตะกาบ ตะกร้ออะไรอย่างเงี้ยฮะคือเด็กเนี่ยมันต้องเรียนรู้อย่างนี้ก่อนหรือไม่ก็ทำนาฬิกาอย่างเงี้ย เราต้องซึมซับตั้งแต่เด็กก่อนเราหวังอยากจะให้ ภูมิปัญญานี้อนุรักษ์เอาไว้ นะครับ ไม่มันจะไม่สูญไป
พื้นที่ในการสร้างสรรค์งานและสั่งสมองค์ความรู้ของครูภูมิปัญญาชุมพรไทยประเสริฐในวัย 81 ปี คือศาลาริมทางหน้าบ้านและพื้นที่วัดต่างๆภายในชุมชน ที่ยังคงให้โอกาสมาตลอดหลายสิบปี ปัจจุบันศาลาเล็กๆหลังนี้ยังคงมีผู้คนทั้งจังหวัดใกล้ไกลแวะเวียนมาเรียนรู้ภูมิปัญญาการสานทางมะพร้าวไม่ให้เลือนหายไปจากชุมชน ภิเษก ทาทอง ThaiPBS รายงาน